โอเค ดำเนินเรื่องมาถึง จุดไหนแล้วเนี่ย chapter เท่าไหร่วะ ลืม chapter 11 นะฮะ Way of the Subway นะครับ ลงไปครับ เจอเพนกวินฮะ ยิงแม่งเลย อ้อย ไม่ทันตั้งตัว ตาย ไม่รอดฮะไปทางนี้ได้ไหมไปทางนี้ตันฮะ งั้นเราจะ มาถึงจุดที่ เราต้อง อุ้ยชอโอ้ย โอเค โอเค ดันนะดันกล่องนะ โอเคแล้วไงต่อลงไปข้างล่าง โอเค แป๊บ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  ดันอย่างนี้ได้ไหม ลง แล้วก็ ขึ้น แล้วก็ สลับที่กัน ก็น่าจะพอนะ พอให้กูขึ้นไปมั้ย ไอ้ยะเอ้ยขึ้นไม่ได้ อี กล่องสุดท้าย เอาลง ดันมาตรงนี้ ขึ้น แล้วขึ้น ลิฟต์นี้ เชี่ยม ฮะซ้อนกัน3กล่องแบบนี้นะฮะ ก็ มีทาง ให้เราเก็บกล่องพยาบาลสดชื่น ข้างล่างมีเพนกวินเว้ย ใครโทรมานะขอรับสายแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยรับสายเรียบร้อยธุรกิจเยอะฮะธุรกิจเยอะช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้หรอก <laughs> มันมีเรื่องเข้ามาให้ช่วยนะ เอ้ย เฮ้ยมันติดอะ แม่ แบบนี้เลยไหม เยี่ยม แบบนี้เรียบร้อยฮะ ฮ่าฮ่า ไอ้เหี้ย เก็บกระสุนยังไม่ต้องเก็บก็ได้อะ เฮ้ย มาจากไหนเอ้ยหลบกัดด้านหลังเหรอ แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจเหรอ หลบ หลบโอ้ย fucking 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 ยิงกูไม่ยั้งเลยนะ ยิงกูไม่ยั้งเลยนะ เออโถเอ้ย เออโถเอ้ย โอเคฮะทางนี้ไปไม่ได้ฮะ สุดทางแล้วเอ้ยอะไรอ่ะ อีอ๋อ หลบเองเราไม่จำเป็นต้องหลบฮะเราลุยเลยฮะ โอเค มันถึงชั้นนี้ก็โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค โอเค โอเค เพื่อนมึงตายแล้วมึง ไม่สะทกสะท้านเลยใช่ไหม เก็บการ์ดแดงครับ คุยภาษานกกูฟังไม่รู้เรื่องเว้ย กล่องพยาบาลเดี๋ยวค่อยมาเก็บโอ้ย ไอ้ช่า จะเสี่ยงลงไปข้างล่างดีไหมขึ้นไปไม่ได้ด้วย โอเคเก็บไปเถอะ อันน่ะอันน่ะ เฮ้ยเปิดได้ปะวะ เปิดไม่ได้ เอาแล้วมึงจะลงไปไหนอะเนี่ย นี่กูจะขึ้นนี่ ขึ้น เยี่ยม โดด โดดโดด โอเค เก็บให้หมด ไอ้ยะ จะผ่านไปได้ไหมเนี่ย โอเคไม่เกี่ยวกันนะฮะไม่เกี่ยวกับการ์ดแดงเลย โอเค ลงไปได้อีกนะฮะแต่มาสำรวจตรงนี้ก่อน ยังไม่มีอะไร ลงไปเถอะครับ เพื่อความปลอดภัย นี่แน่ยิงมันก่อนเลย เปรี้ยงเปรี้ยงเฮ้ยโอ้ยเชี่ยอ้อ เฮ้ย shit holy shit holy shit อย่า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 ยิงกู มาสองทางนี่จัดการลำบากซะจริงๆเลย โอเคเปิดเรียบร้อยแล้ว ว่าน่าจะไปทางนี้ได้ อ่าฮะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอเค แล้วจะให้กูไปยังไงอ่ะ อ๋อ นึกออกแล้วนึกออกแล้ว นึกออกแล้วกูจะกลิ้งทำไมวะ นี่มาอย่างนี้ไงดัน แล้วเจ้า กล่องใบเดียวก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้นะฮะ นี่ดันแบบนี้ใช่เยี่ยม ทางนี้ก็ขึ้นได้แล้ว อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ห่อห่อห่อ โอเคมันน่าจะให้เราเอา กล่องไปด้วยนะ ไม่งั้นมันไม่ทำทางขึ้นเอาไว้หรอก แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ เตรียมปืนไว้ก่อนนะ เผื่อเจออะไรไม่ชอบมาพากล โอเคเราให้กูไปทางไหนต่อ อ้ออ้ออ้อ ทางนี้ โอ้ยเกือบตก จะให้กูดัน3กล่องเลยใช่ไหมเนี่ย แบบนี้ เฮ้ยลืมดันกล่องมาด้วยดันมา ดันไป โอเค ทีนี้กล่องก็จะซ้อนกัน พอยังวะ ขึ้นมาอีก ตกลงคุณต้อง3กล่องจริงใช่ไหมเนี่ย โดดด้วยนะฮะเดี๋ยวตกลงไปอีก ขี้เกียจปีนขึ้นมา3กล่องก็3กล่องวะ ดันลง ไป กล่องเดียวหัวหาย2กล่องเพื่อนตายฮะ3กล่องช่วยกันหามกลับมาได้ เอ้ยไม่ใช่ดิ มันต้อง กล่องเดียวหัวหาย2กล่องเพื่อนตาย แล้วถ้า3กล่อง กูก็น่าจะขึ้นไปได้ เยส นี่ไง3กล่องกูขึ้นมาได้ เยี่ยม เนี่ยฉากนี้มันต้องใช้สมองฮะ โอเคโอเค เฮ้ย สะกดจิตสะกดจิต นี่แบบนี้แบบนี้ ไกลไป มึงว้าวอะไร มึงว้าวที่ กล่องมันมาชิดกันเหรอ เอ้ยจะมึงอย่าตกลงมามึงตกลงมามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ไปทาง ดันมาทางกูนี่ ใช่ดันมาทางกูนี่แหละ แล้วก็หมดประโยชน์แล้วมั้ง ตายดีกว่าเนาะ สู่สุคติเพื่อนเอ๋ย กูขึ้นก่อนแล้ว เย่ exit ออกมาแล้ว อ๋ออากาศสดชื่น chapter 12ฮะ A Bridge and a half นะฮะ อะไรวะสะพาน กับครึ่งหนึ่ง โอเค นี้น่าจะให้เราขึ้นด้านนอกฮะ เดี๋ยวค่อยขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้น มึงอย่าเพิ่งสงสัยกู โอ้ มึงอย่าเพิ่งสงสัยกูมึงอย่าเพิ่งยิงกู ให้กูยิงมึงก่อน เฮ้ยเชี่ย ใครโทรมาอีกแล้วหน้าสิวหน้าขวานจริงๆเลย ข้างล่างไม่มีปืนกลน่ะ ต้องระวังให้ดี โดดเชี่ยเอ้ยโดดเอ้ย โดด รอแป๊บรอแป๊บ มึงอย่าสงสัยกูหันไปทางนู้นหันไปดี หันไปดิเว้ย ไอ้ เอ้ยเรียบร้อย คอมพลีท เอ้ยได้การ์ดแดงแล้วเยี่ยม เชี่ยมเอ้ยคราวนี้แหละ เฮ้ยเชี่ย แม่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกูเลยอ่ะโอ้ยจะรอด ตายเลย โอ้โหแล้วมันเริ่มใหม่อีก แม่งเอ้ย เซ็งจุงเบย เซ็งจุงเบยเซ็งจุงเบย นี่คิดจะยิงช้าไป เฮ้ยนี่ไม่หล่นหรอก เอ้ย เอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เยี่ยมได้การ์ดแดงแล้วเอ้ยอย่าหล่นอย่าหล่น โอเคฮะ เปิดย่อลงก่อนเปิด เปิด เปิด เอ้ยลง yes ไม่ลงนี่ตายนะถึงขั้นตายเลยนะ อ่ะปิดประตูเย่ เอ้ยขึ้นไป เฮ้ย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  เยี่ยมไม่เห็นเรา เปิดประตูแล้วก็ การแดง อี ยิงแม่งเลย นี่นะ อ๋อ เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนกล จะไปยังไงวะ เดี๋ยวนะมันมีหลุมอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยหลบทัน มันต้องซ่อนนะฮะ เฮ้ยซ่อน เยี่ยม เฮ้ยแบบนี้รอดกูรอดแล้วกูรอดแล้ว ตายเลย โอ้ยถ้ามึงดักสองทางอย่างเงี้ยนะ โอเคครับ ใช้ช็อตกันฮะ เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยเหรอไม่เรียบไม่เรียบไม่เรียบ รีดผ้าไม่เคยจะเรียบเฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอเคฮะ โอเคฮะหมอบก็แอบได้หมอบแอบแอบแอบหมอบ ทำไมไม่แอบวะ โถ่ย ช็อตกันฮะ เรียบร้อยอ้าวรีดผ้าไม่เรียบอีกแล้ว เฮ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ แอบ โอเคครับ แล้วก็ เฮ้ยแอบ เฮ้ย เร็วโอ้โห โอ้ยผ่านได้แล้ว เยี่ยม มันได้อย่างนี้เลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ้า ตายเลย ตรงนี้กูจัดการไงวะ แหมพวกเดียวกันมึงไม่ยิง กลัวยิง ยิงจ้าง โดดขึ้นไหม โดดขึ้นเย้ได้การ์ดสีเขียว โอเค เฮ้ยมีตัวให้สะกดจิตด้วยอ่ะเนี่ย จัดไปนะอย่าให้เสียฮะ นี่สะกดจิตแม่งเลย เยี่ยมแล้วทีนี้มันก็เราจะไม่โดนยิงนะฮะ กดลิฟต์ ขึ้นไปเลย สบายใจเฉิบ แล้วทีนี้อะไรต้องมีการ์ดสีน้ำเงิน ไปทางนี้ก็ได้ โอเค รอบยิงข้างหลังฮะสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยแล้วก็ได้ทางลับมาโอ้เยี่ยมไปเลย ตาย สดุดีทหารกล้า โอเค ขึ้นครับ ขึ้นอีกเพราะเรา จำได้ว่ามีการ์ดสีเขียวยังไม่มีการ์ดสีน้ำเงินนะ เฮ้ย ปะจัว ปะจัว เฮ้ย เยี่ยม นี่การ์ดเขียวนี่ไง ลงไปกูจะเจออะไรไหม อ๋อนี่เราอยู่บนสะพานนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ยเฉียดหัวกูไปนิดเดียว เฮ้ยเดี๋ยว เอา ปิดอีกโอ้ ขึ้นไป ขึ้นไปเลยโอ้ โอ้เกือบตาย เฮ้ยเรามาทางนี้ จะได้เรื่องอะไรไหมเนี่ย ขึ้นได้ไหมวะขึ้นได้ปะ เฮ้ยลง ขึ้นได้ไหมอ่ะ กูขึ้นไม่ได้ เฮ้ยอย่าพึ่ง เว้ย แล้วทำไมตอนแรกขึ้นไม่ได้วะเอ้ยทำไมตอนแรกเปิดไม่ได้วะ เยี่ยม โอ้โหเขาเรียกปืนอะไรวะการิลเปล่า เป็นปืนที่แรงที่สุดแล้วนะฮะ เฮ้ยการ์ดสีน้ำเงิน ไม่ได้งี้เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ย แล้วกูจะไปยังไงวะ เฮ้ยโดดได้ไหม เฮ้ยอย่าพึ่ง เฮ้ยเดี๋ยว สงสัยกูจะไปทางนั้นไม่ได้ฮะ ต้องกลับแล้วล่ะ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้อีก เฮ้ย เฮ้ยเจ้าโอ้ย เอ้ยเชื่อ อ๋อ อุ้ยไอ้อย่ามาเทียบชั้นกับกาลิวได้ไหมแล้วเลือดกูก็เหลืออยู่แค่เนี้ย โอ้บัดซบจริงๆเลย เฮ้ย อ๋อ ตายเลย <laughs> มึงลงมาแล้วมึงก็ตีหัวกูเลย โอเคฮะ ถือปืนที่เบาที่สุดอะแล้วก็ไปเลยไปเลยไปเลย เออเจ็บ เจ็บไม่เคยเจ็บอะไรขนาดนี้ รถ ไปเลยเฮ้ยโอ้ย โอ้ อีอย่ามานี่ รู้ซะมั่งปะโถ ที่ไหนเนี่ย ไม่น่ามาที่นี่เลย ยิงแม่งเลย เฮ้ยเมื่อกี้มึงตีหัวกูมึงจำได้ ยอมแล้ว ไม่โดนเป็นรอบที่สองแน่ แล้วที่อะไรเนี่ย ขึ้นขึ้นไอ้เหี้ย โอ้ยหวาดเสียว เฮ้ยเพื่อนทำตกใจหมดฮาร์บอล เราจะไปที่ ปราสาทพายุนะ เฮ้ยโอ้โหกล่องพยาบาล กล่องพยาบาล อ๋อสดชื่น เอ้ยนี่แน่ เฮ้ย อ๋อโอ้รอดแล้วรอดแล้ว ขอโทษทีนะเพื่อน มาสละชีวิต เพื่อมวลชน เพื่อปลดแอกเราไก่ เป็นวันที่ดีมาก เอาละพี่น้องลุย เย้ ฮะโอ้โหเสียงอะไรวะ แล้วเรื่องก็ดำเนินมาเกือบจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะฮะกับ Hardball Chicken นะฮะ ก็ขอหยุด part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะคราวหน้าก็ มาพบกัน part ต่อไปนะฮะ SPT Video Game ลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ